มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายเดชาและก็ทนายษิทรานะคะ เผยปมใช้คลิปรีดทรัพย์ จากกรณีข่าวสะเทือนวงการสีกากี สารวัตรโจ้และลูกน้อง ก่อคดีรีดเงินผู้ต้องหา คดีค้ายาเสพติด 2 ล้านบาท ก่อนที่จะใช้ถุงดำผสมกับถุงใสคลุมหัวจนหมดลมหายใจ ต่อมานะคะ ทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดได้เผยคลิปดังกล่าว จนวงการตำรวจสะเทือน และมีการพาดพิงถึงทนายอีกคนหนึ่งค่ะ รายการโหนกระแสวันที่ 25 สิงหาคม 64 หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในฐานะของผู้ดำเนินรายการ ได้สัมภาษณ์ รองแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ จรัสชัยศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช มสว และเดชากิติวิทยานันท์ ทนายคลายทุกข์ เมื่อถามว่าทนายเดชานั้นมีเรื่องถูกพาดพิงรู้เรื่องหรือไม่ ทนายเดชาบอกว่าไม่ทราบค่ะ เขาบอกว่าคุณเอาคลิปไปรีดเงินผู้กำกับโจ้ 20 ล้านแลกคลิปจริงไหม ทนายเดชาบอกว่าเพิ่งจะได้ยินค่ะ และเมื่อถามทางรองแต้มนะคะ บอกว่าคิดว่าโจ้หนีหรือยัง รองแต้มนะคะ บอกว่าผมว่าหนีแล้ว ถ้าไม่หนีหลักฐานขนาดนี้ต้องมามอบตัว แต่ว่าจะหนีไปไกลไม่ไกลต้องหนีไปก่อน ถ้าไม่หนีต้องเข้ามามอบตัวแล้ว เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เมื่อถามว่าเขาจะกลับมาสู้คดีไหม รองแต้มบอกว่า ผมว่ามีหลายทาง เราไม่รู้จิตใจเขา แต่โทษเขาประหารชีวิตหลายมาตราเช่น 149 เรียกรับผลประโยชน์ ทำให้ถึงแก่ความตายก็ประหารชีวิต ฆ่าคนตายมาตรา 289 ทารุณโหดร้าย เผลอไปเข้าตระเตรียมการหรือว่าไตร่ตรองไว้ก่อนประหารชีวิตอย่างเดียว โทษหลายโทษประหารชีวิต และต่อมาคุณหนุ่มบอกว่าถึงคิวพี่เดชา พี่ได้คลิปนี้มาก่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม ทนายเดชาบอกว่าไม่ใช่ตั้งแต่แรก หลังจากร้องเรียนก็ทยอยให้ดู วันจันทร์ที่มาออกรายการ พี่ได้คลิปหรือยัง ทนายเดชาบอกว่าได้หลังจากนั้นน่าจะช่วงวันเดียวหรือว่าก่อนวันทนายตั้มเปิดไล่เลี่ยกัน ทำไมไม่เอาคลิปมาเปิดเผย ทนายเดชาบอกว่าอันดับแรกผมปรึกษาต่อรอระดับรองผู้บัญชาการคนหนึ่ง 1. เราไม่รู้ว่าคลิปจริงหรือว่าคลิปตัดต่อ 2. เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง คนในคลิปเป็นใครก็ไม่รู้ ออกไปเดี๋ยวเขาก็เสียหาย เช่นเขาสาธิตอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นเราเองไม่รู้ อีกอย่างคนที่มีคลิปอย่างบิ๊กเรียนแล้วก็ตำรวจหลายคน เขาก็บอกว่าตรมีคลิปนี้อยู่แล้ว แล้วจะไปให้เขาทำไมก็ไม่รู้จริงเท็จอย่างไร เขาเองไม่ได้มาขอ แต่ทราบจากตำรวจว่าเขามีอยู่แล้วในสำนวน เมื่อคุณหนุ่มถามว่าได้เมื่อวานเลยใช่ไหม ทนายเดชาบอกว่าได้ไล่เลี่ยกับทนายษิทราไทม์ไลน์มีหมดไม่อยากเปิดเผย ไม่ใช่เอาคลิปไปเพื่อผลประโยชน์อย่างอื่นใช่ไหม ทนายเดชาบอกว่าทำได้ก็ดีสิครับ 20-30 ล้านอย่างที่เขาว่า ดีสิถ้าทำได้ แต่มันมีที่ไหนไปกุข่าวโพสต์ข้อความเท็จ เดี๋ยวก็โดนดำเนินคดี หลังจากนั้นนะคะได้ต่อสายหาทนายตั้มบอกว่าคลิปนี้ได้จากที่ไหน ทนายตั้มบอกว่าได้จากตำรวจชั้นผู้น้อยที่ส่งมา ผมได้ฟังคดีผมยังไม่เคยพูดเลยนะ ว่าได้มา 20 ล้าน ไม่เคยออกจากปากผมเลย 20 ล้าน มาจากตร.ไปสืบคดีแล้วบอกผู้สื่อข่าวมา ผมไม่รู้ตัวเลขที่แน่ชัด แต่รู้ว่าหลายล้าน คุณหนุ่มถามทนายตั้มว่ารู้ว่ามีเงินเอาคลิปไปบิดทางฝั่งโจ้ ถ้าไม่ต้องการให้คลิปหลุดออกไป ให้จ่ายมา 20 ล้านแบบนี้หรอ ทนายตั้มบอกว่าใช่ครับ ก่อนเขาเอาคลิปให้ผม เขาให้คลิปคนคนหนึ่งไป หวังให้เอาคลิปไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็เปิดเผยกับสังคมให้รับรู้ว่าเป็นยังไง แต่ปรากฏว่าให้คลิปไปตั้งนาน แต่ไม่มีการเอาคลิปมาเปิด จนเขาซึ่งเป็นตร.อยู่ในโรงพัก พอมีการเรียกเงินกับตร.ที่เกี่ยวข้องตร.ที่เป็นหัวหน้าก็ไปบอกลูกน้องว่าให้มาช่วยกันเพราะว่าเป็นจำนวนเงินที่สูง คนนี้ก็เลยรู้ว่าเท่ากับเอาคลิปเขามาต่อรองสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองสิ เขาก็เลยไม่ไว้ใจ เขาเลยส่งคลิปมาให้ผมครับ ผมก็โพสต์ภายในไม่กี่นาทีที่ได้คลิปมา เมื่อคุณหนุ่มถามว่าที่เบลอแถบสีแดงๆ คือชื่อคนคนนั้นหรือเปล่า ที่เหมือนกับตัวทอทหาร ทนายตั้มบอกว่าตามนั้นครับ อย่าไประบุมาก เดี๋ยวจะมีคนร้อนตัว ผมก็ปิดไว้ตลอดไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร ไม่ทราบครับ ผมเองไม่ทราบว่าเป็นทนาย เรื่องของผมปิดข้อความ คนทำเป็นทนายนอกจากผิดมารยาททางทนายความแล้ว แบบนี้ผมเห็นว่าเป็นทนายโจรด้วย เพราะว่าไปรีดเอาทรัพย์จากผู้กระทำความผิดด้วย เมื่อถามว่าทำไมไม่เปิดเผยว่าเป็นใคร ทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ร้อนตัวและออกมาพูดเอง ไม่ต้องไปเปิดครับ ไม่ได้หมายถึงคนแถวนี้ใช่ไหม ทนายตั้มบอกว่าใครอยากจะรับก็รับไปเลยครับ เมื่อคุณหนุ่มบอกว่าพอทนายตั้มลงไปคนก็วิจารณ์ว่าเป็นพี่เดชา พี่ว่ายังไงบ้างครับพี่เดชา ทนายเดชาบอกว่าก็มีข้อความเดียวกันไปปรากฏทางอื่นแล้วก็มีชื่อของผม หมายถึงผมก็ใช้สิทธิ์ทางศาลต่อไปแค่นั้นเอง แต่อย่าลืมว่าทนายษิทราเป็นผู้ต้องหาคดีใช้เอกสารปลอม และนำสืบเท็จคดียาเสพติดอยู่นะ พี่น้องประชาชนต้องให้ความเป็นธรรมว่าจริงหรือไม่ เดชาบอกว่า FC ประชาชนก็รู้ ใครก็รู้ คุณต้องไปกล่าวโทษดำเนินคดีกับผมสิ เพราะคุณบอกว่าผมตบทรัพย์นี่ ทนายตั้มบอกว่าเถียงกันไป ก็ไม่มีประโยชน์ให้ประชาชนตัดสินจะดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ